พร้อมหรือยังครับพรุ่งนี้นะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมคนที่มีโทรศัพท์มือถือจะเป็นกลุ่มแรกนะครับที่ได้ลงทะเบียนเงินหมื่นดิจิตอล Wallet นะครับนี่ครับผ่านทางแอปทางรัฐผมเชื่อว่าหลายๆคนมีแล้วนะเปิดเริ่มลงทะเบียนก็คือแปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับลงทะเบียนได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยกันอ้าวถ้าใครทำไม่เป็นลงไม่ได้โทรศัพท์มือถือมีปัญหาทำไมของฉันเป็นแบบนี้ของเพื่อนเป็นแบบนั้นนะครับแล้วลงทะเบียนไม่ได้สักทีหนึ่งไม่ต้องตกใจนะครับท่านสามารถ walk in ไปปรึกษาหรือไปสอบถามข้อมูลหรือว่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาช่วยลงทะเบียนให้ได้นะครับไปที่จุด walk in นะครับที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง แห่งไปได้ที่ที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศเลยนะครับหรือไปได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาและธกสเลือกที่ไหนใกล้คุณคุณไปปรึกษาได้ว่าทำไมของฉันเป็นแบบนี้ของเพื่อนเป็นแบบนั้นลงทะเบียนไม่ได้ปรึกษาได้นะครับไม่น่าจะมีปัญหา เน้นย้ำนะครับว่าทุกกลุ่มทุกคนที่อยากจะได้เงินหมื่นดิจิตอล Wallet นะครับคุณก็จะต้องลงทะเบียนกลุ่มที่เป็นบัตรคนจนกลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคุณก็ต้องลงทะเบียนพระทหารตำรวจข้าราชการประกันสังคมคือทุกคนคุณต้องลงทะเบียนครับซึ่งการลงทะเบียนเหมือนที่บอกไปเนาะ หนึ่งคือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาถึงสิบห้ากันยา และกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีโทรศัพท์มือถือก็ลงทะเบียนคือสิบหกกันยาถึงสิบห้าตุลาซึ่งกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือลงทะเบียนที่ไหนอะไรยังไงไปฟังในคลิปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งรายละเอียดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มจุดเพื่อจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุเนี่ยเดี๋ยวจะมีรายละเอียดบอกให้นะครับ เรื่องของการย้ายทะเบียนบ้านล่าสุดคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาบอกแล้วนะครับว่าสามารถย้ายทะเบียนบ้านก่อนที่คุณจะลงทะเบียนหนึ่งวันได้ครับ หมายความว่ายังไงสมมุตินะครับสมมุติว่าวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม คุณก็ให้ย้ายทะเบียนบ้านก่อนก่อนที่คุณจะลงทะเบียนในวันที่หนึ่งสิงหาคม แต่ไม่ต้องตกใจนะครับสมมุติว่าคุณจะลงทะเบียนในวันที่สิบสิงหาคมก็ให้คุณย้ายทะเบียนบ้านให้เสร็จสรรพก่อนหนึ่งวันก็คือวันที่เก้าสิงหาคม เข้าใจใช่ไหมครับทั้งกลุ่มคนที่มีสมาร์ทโฟนและไม่มีสมาร์ทโฟนย้ายทะเบียนบ้านก่อนได้ที่คุณจะลงทะเบียนคือหนึ่งวันได้ไม่มีปัญหานะครับพูดง่ายๆก็คือให้ย้ายทะเบียนบ้านให้แล้วเสร็จสรรพก่อนที่คุณจะลงทะเบียนครับ และบางคนนะมีปัญหาโทรศัพท์มีปัญหาแอปมีปัญหาหน้าจอขึ้นไม่ได้แล้วก็ใช้ซิมโทรศัพท์ เบอร์มือถือไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยสามารถโทรโทรไปสอบถามได้นะครับหมายเลขหนึ่งสี่ตัวนะครับหนึ่ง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 มีเจ้าหน้าที่เขาให้คำปรึกษาอยู่ครับ